งานช่วยคนพิการก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้อยากเป็นผู้พิการ และอยากช่วยตนเอง ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไรเพื่อชีวิตและมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นหนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้ เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า หลวงพ่อโตคู่บ้าน ถิ่นฐานปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี
ศูนย์การศึกษาพิเศษก็ถือว่าเป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งเหมือนกัน แต่การให้บริการของพวกเรานั้นจะให้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะให้ตั้งแต่แรกเกิดแรกรู้ว่าเป็นเด็กพิการนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่มีพัฒนาการไม่สมวัย เราก็จะเริ่มมารับบริการนะคะรับบริการของเรานี้จะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพ เตรียมความพร้อมนะคะเมื่อเราเตรียมความพร้อมเสร็จแล้ว เราก็ส่งต่อไปที่โรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นความแตกต่างกันก็คือ เด็กที่เราส่งต่อไปโรงเรียน คือเด็กต้องได้ผ่านการเตรียมความพร้อมแล้ว
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานศึกษาที่มีภาระหน้าที่ให้บริการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้ง เก้า ประเภท รวมทั้งเตรียมความพร้อมเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อเข้าสู่โรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระบบการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี แผนให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว ไอ เอฟ เอส พี แผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี พัฒนาฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการ สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ และบริการความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ เป็นศูนย์ข้อมูลและจัดระบบสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ จัดระบบการจัดการเรียนรวม ประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัด และภาระหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้คนพิการทุกคนในเขตพื้นที่บริการ มีทักษะการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมต่อไป โดยมีรูปแบบการให้บริการทั้งในศูนย์และนอกศูนย์ แบบหมุนเวียนไปกลับ และไปให้บริการตามบ้าน ซึ่งการรับบริการที่บ้าน เป็นการจัดการศึกษาเพื่อสร้างความเสมอภาค และโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้พิการ หรือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง โดยมีพื้นที่การให้บริการทั้งสิ้น ยี่สิบสอง อำเภอ ตามเขตพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษมีการจัดกิจกรรมและให้บริการด้วยกิจกรรมการฝึกทักษะตามความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล เช่น กิจกรรมวงกลม การฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ทักษะวิชาการ เป็นต้น นอกจากการให้บริการในศูนย์ ยังมีการให้บริการผู้พิการเคลื่อนที่จังหวัดศรีสะเกษในแต่ละสาย มีหน่วยออกให้บริการเด็กพิการรุนแรงตามบ้าน ที่ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์ เพื่อผู้พิการในชุมชนได้รับการช่วยเหลือในการพัฒนาฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างทั่วถึง และมีการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อไป